ร่วมเช็คอินโดย พริกไทยตาไร่ทิพย์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
โอ้ยร้านน่ารักอินเทรนด์เหมาะกับเป็นร้านที่เฟิร์สพามามากเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับ แค่เข้ามาก็บรรยากาศก็น่านั่งแล้วใช่ไหมครับ
จริงแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าหอมกาแฟมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับเจ้าของร้านนิดนึงพี่ปิยชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะเขาบอกว่าที่นี่เป็นกาแฟดริปค่ะ คืออะไรอะคะกาแฟดริปเออ
กาแฟดริปก็คือกาแฟที่ชงด้วยการแช่สกัดผ่านฟิลเตอร์ และให้น้ำค่อยๆถูกสกัดออกมา
อันนี้คือเขาเขามีการทำแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าคือเราคิดเองของเราคะ
ก็มีมานานมากแล้วนะฮะ จริงๆมีมาก่อนเครื่องที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้อย่างเอสเปรสโซ่ด้วยซ้ำวันนี้อยากจะแนะนำกาแฟที่หายากอันดับต้นๆของโลกฮะเคยได้ยินคำว่ามอคค่าไหมครับ
เคยค่ะเป็น
เคยครับ
เคยเคยเคยดื่มกาแฟมอคค่าแต่อันเนี้ยเป็นมอคค่าของจริงที่ไม่ใช่โกโก้นี่คือเยเมนมอคค่าเยเมนเป็นชื่อประเทศ
กาแฟผสมโกโก้ ค่ะ
มอคค่าเป็นชื่อเมือง
ค่ะ
คำว่ามอคค่ามันก็มาจากชื่อเมืองเนี้ยฮะเป็นเมืองท่าที่ประเทศเยเมน
อ่าแล้วคือยังไงคะวิธีการทำ
ก็เริ่มจากการบดฮะ
นี่จะให้พี่จอยบทมาครับ
ใช่ครับ
ก่อนมาผมได้ข่าวจากพี่เต๋อ
ว่าไงคะ
พี่จอยก็มีฉายาครับ
น่ารักมาก
<laughs> จอยจับเจ๊งครับ
เฮ้ย
งั้น
เก็บดีกว่าครับ
เอ้ยใจร้ายอะขอลองก่อนได้ไหม
ไม่ต้องห่วงฮะที่บดอันนี้มันผ่านสงครามโลกมาแล้วแสดงว่ามันเจ๊งยากฮะ
พี่ปี เดี๋ยวมันจะมาเจ๊งที่นี่แหละ
เชิญเลยครับ
หรือนอกจากเมนูนี้ค่ะของจอยคือเยเมนใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดอีกสักเมนูหนึ่งสำหรับเฟิร์สนะคะเหมาะกับเมนูอะไร
Coffee Jelly หรือกาแฟวุ้นนะครับ
มันดูเป็นเมนูที่เหมาะกับผู้หญิงมาก
แปลกดี
โอ้เหมาะมาก
ทำไมเฟิร์สดูทำเป็นกว่าจอยอีกอะ
ผมเห็นเมื่อกี้แล้วไงครับ เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างที่ผิด
อ่า พอเทกาแฟเสร็จปุ๊บ ก็เอาแผ่นเจลาติน
แล้วก็คือเอาแช่ช่องฟรีซ
หมดแล้วครับ ช่องฟิตเลยครับพี่จอย
ห้าชั่วโมงผ่านไป
โหไวเหมือนโกหกนะครับ ดีแล้วครับที่เราไปแช่ช่องฟิตนะครับ
ของเขาทำไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยน่าทาน นี่
เอาล้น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 เลยครับ
นั่นแหละครับ
น่าทานมากเลยอ่ะ
ทีนี้ก็
ปึ๊บเฮ้ย
เห็นไหมว่ามัน
โอ้
นมมัน
ยสวยอ่ะ
เฮ้ย
พอมันสวยแล้วเราก็ต้องทำลายมัน
สวยแล้วก็ทำลาย
เราก็ไม่ใช่แค่ทิ่มละเราก็ทิ่ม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  ลองดูครับ
อ๋อ เป็นไงครับ
ตัวกาแฟ
เฮ้ยมันโอเคมากเลยอ่ะ
ตัวกาแฟมันก็จะออกมาผสมกับนมทีนี้ก็ค่อยดูดได้
เป็นไงครับ
หวานพอไหม
อ๋ออร่อย
หวาน
ถ้าคนชอบหวานน้อยก็จะ ลุยไปเลย
พอแล้วค่ะคือนมเขาจะมีรสหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะลองชิมลองชิมมันก็จะเป็นเหมือนฟองนมแล้วก็ตัวเจลลี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบวุ้นๆขึ้นมากำลังแบบเล็กๆละเอียดละเอียดอ่ะอืม
หอมทั้งนมหอมทั้งกาแฟครับพี่จอยพอแล้วครับ
อร่อยเนาะ อืม
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากครับคือจะมีความนุ่มของวุ้นอยู่แล้วก็
ค่ะ
หอมกาแฟแล้วก็มีความหอมของนมด้วย
เนาะหวานมันนมด้วยแต่สำหรับคนที่เป็นคอกาแฟจริงๆนะคะเราเชื่อว่าควรจะต้องมาลองมอคค่านะเรียกว่าเป็นมอคค่าของแท้เลยวันนี้
หวานมันใช่ครับ
Preawpakth มาทั้งทีมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับคุณผู้ชมไหมคะ
อ่า
สั่งกาแฟดำก็จะได้ฟรีอะไรก็ได้อีกอันหนึ่งอีกเมนูหนึ่งเลย
โอ้ก็คือสมมติเราสั่งมอคค่าฟรีอันนี้ก็ได้
ได้วุ้นฟรีได้เลยฮะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปีมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
มาแอวเจียงใหม่เตี๋ยวนี้ได้กินน้ำพริกอ่องสุดคนเหนือแต่แต่ล้ำขนาดหนักเสียดายแตนออนแต่แต่โอ้โห ยังจะมาเยาะเย้ยกันอีก อุ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็เพื่อนออนน่ะสิคะหนีไปเที่ยวเชียงใหม่กันแถมยังส่งโปสการ์ดมาอวดอีกนะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยก็อยากทานเหมือนกันนะคะกับน้ำพริกอ่องในช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดีออนขอจัดเมนูข้าวผัดน้ำพริกอ่องทำทานกันดีกว่านะเจ้า เรามาเริ่มจากการโขลกน้ำพริกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะใส่พริกแห้งลงไปโขลกก่อนเลย ตามด้วยนะคะตะไคร้หั่นซอยแบบนี้ค่ะแล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียม ตามด้วยกะปิค่ะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอโขลกให้เข้ากันอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะคะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมสับลงไปผัดนะคะให้หอมเหลืองค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ ผัดสักพักนะคะพอหมูเริ่มสุกเนี่ยก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ตามลงไปค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เคี่ยวให้เครื่องแกงนะคะ งวดค่ะ เข้าได้ดีกับเนื้อหมูที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็สังเกตตรงมะเขือเทศค่ะ ถ้ามะเขือเทศเริ่มนิ่มแสดงว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ออนจะตามลงไปด้วยข้าวสวยร้อนๆของเราค่ะ ออนมีเคล็ดลับในการหุงข้าว ที่จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยออกมาสวยน่ารับประทานทุกเม็ด นั่นคือเลือกข้าวที่เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอม ผ่านเทคโนโลยีดีๆ จากโรงงานผลิตที่ทันสมัยในการคัดสรรเม็ดข้าวค่ะ ผัดให้เข้ากันดีแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานคู่กับผักสดนะคะ อร่อยครบสูตรแบบคนเหนือแต๊ๆเลยนะเจ้า
ช่วงหน้าตามไปสัมผัสความหอมกรุ่นของกาแฟดอยช้าง กาแฟระดับพรีเมียมสัญชาติไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก และเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่นที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียว อีกสักครู่ค่ะ